เนาะ จริงไหม ไลฟ์ที6 ชั่วโมง คลิปนี้ออกทุกวัน ไวรัลนี่แทบทุกวัน <laughs> คลิปออกไวรัลทุกวันเพราะไง โหไลฟ์ที6 ชั่วโมงมันก็ยังต้องเกิดจริงไหมลองมาเราพวกเราลองมาทดลองไลฟ์6 ชั่วโมงเนี่ยเหมือนรุ่นพี่ลองดูเนาะ ผลลัพธ์เราก็จะเหมือนรุ่นพี่เห็นไหมนี่คือภาคค้นหาเรา เราจะค้นหาแบบไหนเอาค่อยๆค้นหาไปหรือค้นหาแบบไหนเนาะเรียนรู้กันไปเราก็ต้องมาเริ่มต้นก่อน รุ่นพี่ไม่ใช่ว่าเก่งเขาก็ใช้เวลา อยู่ในสีฟ้ามานานเหมือนกันนะเขาเลย มาทำ TikTok เลยแบบทำได้เร็วอันนี้เราต้องไปเปรียบเทียบเรื่องของว่าต้นทุนไม่เหมือนกันใครที่เข้ามาเนี่ย ต้องคิดอย่างนี้ต้องมีความเข้าใจที่ถูกต้อง หนึ่งรุ่นพี่เขามีต้นทุนมาก่อนเขาอยู่ในสีฟ้ามาหลายปี เขาเก่งอันนั้นก็ต้องยอมให้เขานะแต่ที่เขามาสอนเราไปรับรู้เขาสุดยอดแล้วก็มันต้องฝึกแล้วเราต้อง มองเขานี่เป็นแรงบันดาลใจที่เราต้องเก่งเหมือนพี่คนนี้ การค้นหาเรา ในเรื่องว่า มันก็ต้องมาออกนี้ ชั่วโมงเราจ่ายเวลาให้กับ TikTok ออกหน้ากล้อง ทำคลิป ไลฟ์สดนี้ เราจ่ายเวลานี้วันละกี่ชั่วโมง <laughs> แล้วต้องการผลลัพธ์ขนาดใหญ่ เราจ่ายเวลา ใหญ่ไหม จ่ายเวลาน้อย ก็ต้องได้ผลลัพธ์น้อยเป็นเรื่อง นะเป็นเรื่องธรรมเลยสัจธรรมเลยเป็นเรื่องของเหตุและผล action เท่ากับ result การลงมือทำเท่ากับผลลัพธ์ เราจ่าย TikTok นี่ วันละ1 ชั่วโมงเราก็ได้ผลงานผลลัพธ์1 หน่วย เราจ่ายชั่วโมงในการงานให้กับ TikTok ในการออกทุกอย่างไม่ว่าจะทำคอนเทนต์ออกคลิปออกไลฟ์สดอะไรแล้วแต่5 ชั่วโมง เราก็จะได้ผลลัพธ์5 หน่วย เราจ่ายให้กับใน TikTok นี่10 ชั่วโมง เราก็จะได้ผลลัพธ์อีก10 หน่วยเป็นอย่างเงี้ยสัจธรรมเลยอ่ะนะ ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า action กับ result นะภาษาไทยอีกทีหนึ่งก็เป็นการลงมือทำเท่ากับผลลัพธ์ นี่คือภาคค้นหาจบไปยังฮะเคลียร์เนาะเดี๋ยวเข้าไปใน เนื้อหาที่2ค้นหานะ เราต้องเติมตลอด มีฮะรุ่นพี่ที่อาจจะมี ผู้ติดตามพอถึงหลักหมื่น การหาภาคนำเข้าจะลดน้อยลงไม่หาเพิ่มเติม การมาทำธุรกิจนะ เหมือนกับการเปิดบริษัท เหมือนเปิดร้านขายของอ่ะ ปิดร้านสักวันหนึ่งอ่ะ <laughs> ลูกค้างงเลยผ่านมาอ้าวร้านนี้ปิดแล้ว เขาก็ได้ไปซื้อที่ร้านอื่น แต่ถ้าเราปิดปิดเปิดเปิด เผลอๆลูกค้าไม่เข้าแล้วไปซื้อที่ร้านที่เขาเปิดตลอดทุกวัน และบางแย่กว่านี้ปิดร้านเป็น3 เดือนน่ะบอกไปปิดไปอะไรไปต่างประเทศ เหมือนกันนะ การมาเปิดนักเนี่ยการมาออกคลิปออกไลฟ์สด ต้องมีวันละหนึ่ง ออกคลิปต้องมีอย่างน้อยวันละหนึ่งออกไลฟ์ต้องมีวันละหนึ่ง มันบ่งบอกถึงว่าคุณเปิดร้าน คิดอย่างนี้แล้วกันต้องมี mindset ของการเปิดร้านค้า เหมือนข้างนอกเอา mindset เนี้ย เมื่อไหร่ไม่มีการส่งอะไรไม่มีการออกคลิปไม่มีการออกไลฟ์สด นั่นก็คือท่านปิดร้าน แล้วต้องจินตนาการ mindset อย่างเงี้ยไปคิดเหมือนธุรกิจข้างนอกไหมถ้าเมื่อไหร่มีปิดร้านปุ๊บนี่ คนจะเข้ามาไหมต่อไปอนาคตมันจะเป็นเดียวกันคิดอย่างนี้นะ ไม่งั้นภาคนำเข้าท่านจะมีปัญหา ข้อหนึ่งการค้นหามันต้องเปิดร้านทุกวันห้ามหยุด อยู่ที่ท่านขยัน ต้องออกแรงอ่ะจะออกกี่คลิปก็ คลิปไปเลยมันเป็นเรื่องของการ action กับ result ออกมากหลายชั่วโมงจำนวนหน่วยงานผลลัพธ์ท่านก็ได้มาตามหน่วยงาน นี่คือภาคค้นหาผมให้ความสำคัญเรื่องของภาคค้นหามากเลย เมื่อเราตัดสินใจมาทำธุรกิจออนไลน์ เหมือนการมาเปิดบริษัทเปิดร้านแล้วท่านจะทำกี่ปีเอาให้เคลียร์เลย ไม่มาปิดปิดเปิดเปิด ทำไปเลย5 ปี 10 ปีตั้งไว้เลยเนี่ยฉันมาเปิดร้านบริษัทเนี่ยฉันจะเปิดตลอดเลย4 ปีไม่มีปิดร้านนี่เลยถึงการค้นหาคุณจะมีประสิทธิภาพสำคัญเนาะข้อหนึ่งเนาะเห็นชัดเนาะนะโอเควันนี้ การค้นหา มันจะได้มาเท่าไหร่ ภาคผู้นำอ่ะ100 คนอ่ะ100 คนนะ อันนี้คือสถิติรุ่นพี่100 คนนะมันจะเหลือแค่3เหลือ3 คนนะ ที่จะเป็นเกี่ยวเรื่อง ผู้นำในส่วนของภาคนำเข้า Human Asset จะเหลือ3ที่แบบ ยังไงอ่ะเอามาใช้เรื่องการทำธุรกิจ เรามาอย่างเนี้ยเราต้องการคนเยอะๆเหมือนกับ TikTok เหมือนกับสีฟ้าสีเขียวที่เขามีผู้ครอบครองคนเยอะใช่ไหมเพื่อจะได้คนจำนวนหนึ่งที่เขาสนใจผลิตภัณฑ์เขาซื้อเขา นะนั่นแหละคือทำไมถึงเขาต้องใช้คนเยอะๆเช่นเดียวกันเรามาทำงานตรงนี้เราก็ต้องหาผู้คนสถิติก็เหมือนเขาเหมือนกัน TikTok มีครึ่งประชากรของโลกหรือเอาตีว่า 3,000 นี่จะมีคนที่ซื้อ ผลิตภัณฑ์ของ TikTok นี่ถึง 3,000 ล้านคนไหม ไม่ถึงไม่ถึง อย่างมากก็เท่าไหร่อ่ะ 3% ของ3ก็อาจจะประมาณแค่9จาก 3,000 ก็จะเหลือประมาณ900 ล้าน 900 ล้านคนเนี่ย ที่ซื้อผลิตภัณฑ์ของ TikTok มีแค่นี้เอง ที่ไม่ซื้อผลิตภัณฑ์ของ TikTok จริงๆมีเท่าไหร่โอ้โห นะตั้ง 2,000 กว่าล้านอ่ะเห็นไหมเห็นหรือยัง เพราะฉะนั้นใครสามารถครอบครองคนได้เยอะเลยโอกาสที่เราจะได้เจอคนที่สนใจธุรกิจของท่านเนี่ย มากเท่านั้น โอเคนะผมท่านนี้ก็แนะนำว่าอย่างน้อยถ้าอยากทำธุรกิจเป็นจริงเป็นจัง มันมีค่าเฉลี่ยอย่างนี้แหละถ้า100คนก็3ถ้าท่านมีผู้ติดตาม 100,000 คน จะมีผู้ที่สนใจธุรกิจท่านแค่ 1,500 คน จาก 100,000 นะจะมีอยู่ 1,500 คนเท่านั้นที่จะสนใจธุรกิจนะท่านคิดอย่างนี้เลยเวลาท่านอยู่ในภาคค้นหาท่านต้องเข้าใจธรรมชาติของธุรกิจเป็นอย่างนี้มันไม่มีใครหรอกใน 100,000 คนที่จะสนใจท่านเขาจะปฏิเสธท่านประมาณอยู่ 80,000 นะ 85,000 คน ปฏิเสธท่าน จะมีเหลือคนที่เอาจริงเป็นผู้นำที่จะไปทำธุรกิจท่านมีแค่ 1,500 คนเก็ตตรงนี้เนาะ อันนี้เห็นตัวเลขชัดเลยเนาะทีนี้ การค้นหาเราต้องค้นหาอย่างนี้แหละต้องพยายามอย่าปิดร้านปิดร้านนี่คนหายหมดเลย ค้นหาปุ๊บก็คอยส่วนในเรื่องของการ พัฒนา เมื่อไหร่ท่านมาทำธุรกิจอย่างเงี้ยท่านก็เอาคนเหล่านั้นพัฒนาที่ท่านได้มาอย่างเงี้ย เอามาพัฒนาเพื่อมาต่อยอดธุรกิจของท่าน เพราะอะไรฮะบางท่านที่เข้ามาในธุรกิจออนไลน์ โอเคถ้าเกิดมาขายปลีก ขายปลีกมันก็ได้กำไรอยู่ระดับหนึ่งแต่ถ้าสามารถที่ขยายสร้างผู้นำได้ท่านก็จะมีรายได้มากขึ้นเป็นลักษณะ leverage power นี่คือสำคัญอยู่ที่ด้านท่านจะขายปลีกหรือแบบขายส่งเหมือนกับไอ้ร้านขายอะไร ขายรถยนต์อ่ะ เขาก็จะเป็น dealer ใช่ไหมแล้วก็ใหญ่ขึ้นหน่อยขายส่งก็ขายพวกขาย อาหารเครื่องดื่มอ่ะเคยเห็นเนาะพวกขายเครื่องดื่มเครื่องของมึนเมาอ่ะเขาจะมีค้าส่งเขานะหรือขายปลีก แล้วแต่เราจะเป็นอย่างเนี้ย ธุรกิจก็เหมือนร้านสะดวกซื้อนั่นแหละ เหมือนเจ้าสัวนี่แหละเขาก็จะสร้าง ผู้นำเขามีมาหมื่นกว่าสาขาแล้วเนี้ยเห็นไหม เจ้าสัวนี่มีผู้นำประมาณหมื่นกว่าสาขานะ